มาแล้ว ขณะนี้ ฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำคู่กับขจรโชค หนุ่มสายธาราเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นหนุ่มภูวดลที่ป้ายสี่ขณะนี้ ฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำขจรโชคเป็นตัวที่สอง หนุ่มสายธาราเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นหนุ่มภูวดล ชัยชนะ ที่โค้งป้ายสิบจอกทางตรงขณะนี้ ฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำขจรโชคเป็นตัวที่สองหนุ่ม สายธาราเป็นตัวที่สามหนุ่มภูวดลที่สี่ขณะนี้ฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำขจรโชคเป็นตัวที่สองหนุ่มภูวดลเป็นตัวที่สามขณะนี้หนุ่มภูวดลผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สองแล้วฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำหนุ่มภูวดลเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าหนุ่มภูวดล หมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดแปดแปดวินาที ฟาเรนไฮต์หมายเลขสามกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดเก้าแปดวินาที ชัยชนะหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์สองวินาที